พ่นควันใส่ช่างแต่งหน้า ถูกวิจารณ์หนักคลิปหลุดจาก VLOG เจนนี่ BLACK PINK พ่นควันใส่ช่างแต่งหน้า คล้ายสูบบุหรี่ไฟฟ้า แฟนคลับบางส่วนโต้เป็นแค่ Sleep Puff ช่วยผ่อนคลาย เจนนี่ BLACK PINK กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังปล่อยคลิปวิดีโอ Vlog A Moment in Capri with Jennie บนช่อง YouTube Jennie Abejane Official เมื่อหลายวันก่อน มีคนตาดีสังเกตเห็นว่าช่วงหนึ่งของคลิป ขณะที่เจนนี่กำลังแต่งหน้าอยู่นั้น เธอได้หยิบวัตถุบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาสูบก่อนจะพ่นควันออกมา ขณะที่ช่างกำลังแต่งหน้าอยู่ด้านหน้าของเธอ ล่าสุดแม้ว่าฉากดังกล่าวถูกลบออกจาก Vlog ของเธอแล้ว แต่หลายคนมองว่าการที่เธอสูบบุหรี่ภายในอาคารปิดและพ่นควันใส่คนอื่นนั้นไม่ถูกต้อง อีกทั้งเกาะคาปรีประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธออยู่ มีกฎหมายห้ามไม่ให้สูบบุหรี่ในพื้นที่ปิดอย่างเคร่งครัด โดยมีโทษปรับสูงสุด 250 ยูโร ประมาณ 9.8 พันบาท หากมีสตรีมีครรภ์หรือเด็กอยู่ในสถานที่นั้น ค่าปรับจะเพิ่มเป็น 2 เท่า ขณะที่เกาหลีใต้ก็มีกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในร่มตั้งแต่ปี 2015 ผู้ฝ่าฝืนจะต้องจ่ายค่าปรับ 100,000 วอน ประมาณ 2.6 พันบาท แฟนคลับบางส่วนของเจนนี่ BLACK PINK โต้กลับว่าสิ่งที่เจนนี่หยิบขึ้นมาสูบอาจจะไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นได้ แต่อาจเป็น Sleep Puff ที่มีลักษณะคล้ายบุหรี่ไฟฟ้าแต่ไม่มีนิโคติน เป็นสมุนไพร ช่วยให้ผ่อนคลาย นอนหลับสบาย อย่างไรก็ตาม เจนนี่ BLACK PINK ไม่ใช่ไอดอลคนแรกที่มีคลิปวิดีโอภาพหลุดคล้ายการสูบบุหรี่ไฟฟ้าถูกปล่อยมาจากช่องทาง Official ก่อนหน้านี้แฮชาน NCT ก็เคยมีภาพหลุดสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่ถูกปล่อยมาจากช่อง Official เช่นกัน แต่เจ้าตัวก็รับโทษและจ่ายค่าปรับตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว